Vision, don't get caught up in the millions, yeah. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ผม Necross ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Necross Gaming นะครับผม คลิปนี้ผมจะมารีวิวหนึ่งในตัวละครที่ผมชอบอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือบาโทโรมิโอนั่นเองครับผม เจ้าตัวละครหงอนไก่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ผมรักมากๆเลยครับผมและจุดเด่นของตัวละครตัวนี้นะครับจะเป็นตัวละครสาย tank support นั่นเองครับผม ซึ่งก็ไม่ค่อยมีเข้ามาบ่อยนะครับสำหรับสาย tank support ในส่วนของบาโทโลมิโอนะครับคุณสมบัติหลักๆของตัวนี้จะสร้างโล่ป้องกันให้กับทีมตัวเองนั่นเองครับผม ซึ่งการสร้างโล่ตรงนี้เนี่ยสามารถสะท้อน damage ได้ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาไล่คุณสมบัติแต่ละคุณสมบัติของบาโทโลมิโอก่อนเลยครับ แต่การบอกคุณสมบัติของบาโทโลมิโอผมจะไม่ได้บอกว่าเป็น skill ไหนกับ skill ไหนนะ แต่ผมจะบอกคุณสมบัติโดยรวมของเจ้าตัวละครนี้ไปเลย เพราะว่าคลิปเนี่ยมันจะได้ไม่ยาวเกินไปนั่นเองครับผม คุณสมบัติแรกของบาโทโลมิโอที่ผมจะบอกนะครับ นั่นก็คือตัวละครนี้จะเป็นตัวละคร support ของทีมหมวกฟางโดยเฉพาะเลยก็ว่าได้ครับผม เพราะว่าบาโทโลมิโอเนี่ยจะทำให้ทีมหมวกฟางนั้นถึกขึ้นนั่นเองครับผมและคุณสมบัติต่อมานะครับบาโทโลมิโอนั้นจะมีแปด soul ทุก turn และก็สามารถ ulti ได้ทุก turn นะนะสำหรับบาโทโลมิโอ และหลังจากที่ ulti แล้วเนี่ยก็จะฮิวเลือดด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นเลือดที่ฮิวมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ และจุดเด่นของบาโทโลมิโอนั่นก็คือการสร้างโล่ให้กับสองตัวละครด้านหน้าของทีมเรานั่นเองครับผม ซึ่งโล่ตรงเนี้ยจะเป็นโล่ที่ดีมากๆเลย โล่เนี่ยสามารถสะท้อน damage เป็น True Damage ที่ได้รับออกไปให้ศัตรูได้รับด้วยนะครับ คือถ้าโดน damage มาหนึ่งร้อยก็สะท้อนกลับไปหนึ่งร้อยเลยครับผม ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับตัว tank support ตัวนี้นั่นเองครับผมหรือเรียกง่ายๆนะครับบาโทโลมิโอเนี่ยไม่จำเป็นต้องมี damage ขอแค่ยัดเลือด ขอแค่ยัดพลังป้องกันเยอะๆเนี่ยมันก็จะโหดเองครับผมตัวนี้ และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมจะต้องอธิบายก่อนว่า การสะท้อนเป็น True Damage เนี่ยบางทีเราอาจจะรับ แปดสิบ เราอาจจะสะท้อนไปหนึ่งร้อย อันนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวกับตัวละครแต่ละตัวนั้นจะมีความทนทานและการป้องกันที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองครับผม ซึ่งในส่วนนี้มันก็จะเอามาหักลบกับ damage ที่ได้ มันก็จะออกมาเป็น True Damage ของตัวละครนั้นๆนั่นเองครับผม ซึ่งเรียกได้ว่าบาโทโลเมโอเนี่ยจะเป็นตัวละครสาย tank support ที่ support ได้ดีมากๆเลยนั่นเองครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวละครนี้เนี่ยเอา skill ให้เราเล่นเยอะมากๆเลยนั่นเองครับผม คือแต่ละ skill ก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ แต่ว่าผมจะแนะนำสาม skill หลักๆ ดังนี้นะครับ สกิลแรกนะครับจะเป็นสกิลห้าโซ สกิลนี้จะเป็นสกิลปาไม้เบสบอล เออไม่ใช่ไม้เบสบอลสิ ปาไม้เทนนิสนั่นเองครับผม ซึ่งสกิลนี้เนี่ย passive ของสกิลจะทำให้ damage สกิลนี้แรงขึ้นนั่นเองครับผม และอีกสกิลหนึ่งก็จะเป็นสกิลสามโซนะครับ สกิลสามโซเนี่ยผมแนะนำเป็นทั้งสองสกิลเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสกิลผลัก barrier ที่ถ้าเราใช้แล้วจะได้ barrier นั่นเองครับผม แล้วก็จะเป็นสกิลอีกหนึ่งสกิลจะคล้ายๆ คุณสมบัติสกิลใบนั่นเองครับผมสำหรับสกิลนี้ แต่ถ้าสกิลของบาโทเนี่ยมีแต่เท่ๆทั้งนั้นเลยครับผม และในส่วนการใส่ gem หรือว่าการใส่พวกอุปกรณ์เนี่ยผมแนะนำเป็นเซตป้องกันนะ พวกเซตป้องกันเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมต้องไปลองศึกษากันเอาเองว่าเซตป้องกันเป็นแบบไหน คือถ้าผมแนะนำคุณผู้ชมไปทุกอย่างเนี่ยผมกลัวว่าเดี๋ยวในอนาคตคุณผู้ชมจะไม่สามารถหาข้อมูลด้วยตัวเองได้นั่นเองครับผมเผื่อบางทีผมไม่ว่างหรือว่าเวลาผมทำงานอย่างอื่นด้วยเนาะก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับสำหรับตรงนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยลองศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเองในกลุ่ม One Piece เนี่ยกลุ่มนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ผมก็อยู่ในกลุ่มนี้แหละสามารถเข้าไปพูดคุยทักทายกันได้นะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม
バリバリの。